ทรายเต้าหู้ที่คุณภาพดีแถมราคาประหยัดเนี่ยมีอยู่จริงไหมผมตอบได้เลยนะครับว่ามีอยู่จริงนะวันนี้แบรนด์ petcho จัดมาให้นะครับหกลิตรด้วยกันนะครับแถมราคาเนี่ยเป็นมิตรสุดๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้ที่ผมสั่งมานะครับจะเป็นกลิ่นชาขาวนะครับอีกตัวนะครับจะเป็นกลิ่น original ของเขานั่นเองนะครับสำหรับกลิ่น original เนี่ยจะได้กลิ่น feel เหมือนกับว่านมอัดเม็ดนะครับส่วนชาขาวเนี่ยจะได้กลิ่นเหมือน feel ลิปตันเลยนะสำหรับตัวนี้ผมแนะนำมากเลยนะครับเพราะว่าราคาประหยัดแถมคุณภาพเนี่ยดีใช้ได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการใช้ทรายเต้าหู้แถมราคาประหยัดเนี่ยผมแนะนำตัวนี้เลย petcho ราคาสบายกระเป๋าสามารถใช้ได้แล้วก็ทิ้งชักโครกคุณภาพสเปคนี่ก็คือเหมือนแบรนด์ดังๆเลยนะก็ราคาประหยัดถูกกว่ากันเกือบครึ่งเลยนะสำหรับใครนะครับอยากใช้ทรายเต้าหู้ที่ราคาประหยัดผมแนะนำ petcho เลยแล้วก็มีหลายกลิ่นให้เลือกเขาออกมานะครับสามารถดูรีวิวได้เลยนะรีวิวไปในทางบวกมากๆนะแถมสเปคก็ดีด้วยใครสนใจนะลองกดพิกัดตะกร้าข้างล่างได้เลยนะผมปักไว้ให้แล้วมีหลายกลิ่นด้วยนะ